สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าศัตรูคนที่คิดร้ายคิดทำลายคุณ ตอนนี้เขากำลังดวงตกสาหัสและตกที่นั่งลำบาก คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะคนที่ไม่ชอบคุณ คนที่ไม่ชอบคุณ คนที่คิดร้ายคุณ คนที่ต้องการจะเล่นงานคุณ ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย คนคนเนี้ยเขากำลังจะถึงจุดจบของชีวิต บุคคลผู้นี้เนี่ยนะ ตอนเนี้ยป่วยหนักมากและดูจากไพ่เนี่ยเหมือนกับว่าคนคนนี้เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพมาหลายปีแล้ว บุคคลผู้นี้น่าจะเป็นคนที่มีโรคประจำตัวบางอย่างและทานยาต่อเนื่องกันมานานมากอ่ะ มันใกล้คนคนนี้ใกล้จะถึงจุดจบในชีวิตของเขาแล้ว เขากับคุณเนี่ยก็รู้จักกันมา รู้จักกันมาในหลายชาติในหลายภพ บุคคลผู้นี้เขากำลังป่วยหนักมากและเป็นจุดที่ว่าอาจจะต้องมีการผ่าตัด มีการใช้ใช้ยา คือสภาพสภาพร่างกายของเขาตอนนี้คือย่ำแย่มาก ที่ยังอยู่ได้เนี่ยก็ด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์และอำนาจบุญเก่ายังมี ด้วยพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบุญเก่าที่เขายังมีเนี่ย เขาก็เลยยังอยู่ได้ คนคนนี้ป่วยหนักมากนะ และน่าจะแบบมีปัญหา ทางด้านระบบหายใจ หรืออาจจะป่วยเป็นโรคไต โรคหัวใจก็ได้ บุคคลผู้นี้เป็นคนที่เคยทำให้คุณ เดือดร้อนหนักมาก บุคคลผู้นี้เนี่ยนะ เป็นผู้ชายที่อายุน้อยกว่าคุณ เขากับคุณเนี่ยรู้จักกันเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ส่งให้มาเจอกัน ผู้ชายคนนี้อายุน้อยกว่าคุณ ตอนนี้เหมือนเขาแบบ กำลังป่วยกำลังไม่สบายอ่ะ อาจจะป่วยตายกระทันหันได้หรือเกี่ยวกับ อุบัติเหตุ ตายกระทันหันก็ อยู่ดีๆก็ป่วย แล้วก็อยู่ดีๆก็ตาย อยู่ดีๆก็ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ อยู่ดีๆก็ตายแบบซันชัย ตาเอส ตัวตัวคุณเองอะตอนเนี้ย ตัวของคุณนะ ตอนเนี้ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี แต่คุณอะ รู้สึกเหนื่อยกับงานที่ทำ ตอนนี้ชีวิตของคุณนะ มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้ามา แต่คุณรู้สึกเหนื่อย ตัวคุณนะรู้สึกเหนื่อยกับปัญหาหลายๆอย่างที่มันเข้ามา คุณอยากจะ ทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ย มันดีขึ้น มันง่ายขึ้น ทางนั้นน่ะเขาก็รู้สึกเหมือนกันนะว่า คุณกับเขาเนี่ยก็อาจจะแบบ เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมา ทุกวันนี้เหมือนเขาก็ ก็ไม่ได้สนใจอะไรคุณนะ บุคคลผู้นี้เขาเป็นคนที่มีมีอาการของโรคสายตานะ อ่า แล้วก็ป่วย มีเป็นคนที่มีโรคประจำตัว แล้วก็ป่วยเป็นโรคสายตาด้วย อาจจะแบบตาเป็นต้อหิน หรืออาจจะสายตาสั้นต้องใส่แว่น อาจจะสายตาสั้น ตาเป็นต้อหิน ก็มาดูกันต่อนะคะ บุคคลผู้นี้เป็นผู้ชายที่ อายุน้อยกว่า คนคนนี้เขาอาจจะทำงานเป็นทางด้าน สายวิทยาศาสตร์เป็นเภสัชกร เป็นหมอเป็นเทคนิคการแพทย์ เป็นนักเคมี ทำงานในโรงพยาบาล หรืองานที่ อาจจะเป็นเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกสารเคมีอะไรสักอย่างอ่ะ คนคนนี้เขาไม่สบายหนักมากนะแล้วก็ เหมือนกับ เนี่ยถึงคาด แล้วก็ต่ออายุมา บุคคลผู้นี้ อาจจะเป็นเพศที่สามได้นะ บุคคลผู้นี้อาจจะเป็นตุ๊ด เป็นเกย์เป็นทอม ได้เหมือนกัน เขาเป็นคนที่ชอบเอาชนะคนอื่นแล้วเขาก็ เป็นอาจจะเป็นกระเทยหรือเป็นคนที่แบบเหมือนอยากจะเอาชนะคุณอะไรอย่างเงี้ยได้ เหมือนเขาป่วยอ่ะ ป่วยเป็นโรคร้ายอ่ะแล้วตอนเนี้ยเหมือนต่ออายุอยู่ตอนเนี้ยสุขภาพเขาทรุดโทรมมากแล้วก็บุคคลผู้นี้ เขากำลังมีปัญหาชีวิต ถาโถมเข้ามา กำลังกำลังมีปัญหาชีวิตถาโถมเข้ามา คุณก็ ควรอโหสิกรรมไป บุคคลผู้นี้ อาจจะทำงานทางด้าน เป็นนายช่าง เป็นอ่าเป็นสถาปนิกเป็นนายช่างเป็นช่างประปาเป็นช่างไม้ ช่างปูนช่างตีเหล็กช่างแอร์อะไรพวกเนี้ยได้ แล้วก็เป็นหมอฟันเป็นนายช่าง ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนเขาคนคนนี้ เขาเขาก็ ทำให้คุณเดือดร้อนน่ะแต่มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาเป็นสิบปีแล้วนะ คนคนนี้เป็นคนที่ เคยทำให้คุณเดือดร้อนน่ะแต่เรื่องมันผ่านมานานแล้วอ่ะ ตอนนี้ตัวเขาเองก็มีปัญหารอบด้านนะ ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย คนคนนี้มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยนะ อาจจะต้องย้ายที่อยู่มีปัญหาเรื่องงานแล้วก็โดนกลั่นแกล้ง คนคนนี้เป็นพวกที่ เป็นคนชอบดูดวงเป็นคนที่สนใจทางด้านไสยศาสตร์มนต์ดำ เป็นคนที่มีความลับเยอะ เขาก็อายุน้อยกว่าคุณเยอะนะคนเนี้ย คนคนนี้อาจจะแบบอายุน้อยกว่าคุณอะค่อนข้างเยอะเลยแหละอาจจะ รุ่นลูกก็ได้อะเออ คนคนนี้อาจจะแบบอายุรุ่นลูกอะเหมือนคุณอายุยี่สิบแล้วคนคนนี้เพิ่งได้สองขวบอะ เป็นผู้ชายที่อายุน้อยกว่าแล้วก็เป็นคนที่ทำให้คุณเดือดร้อนอะ ซึ่งตอนนี้เขาถ้าถามว่าเขาดวงตกไหมเขาดวงตกหนักนะ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับคดีความเข้ามาด้วย มีปัญหาเรื่องคดีความเข้ามา มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ เนี่ย การแต่งงานการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ไม่รู้นะว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นอะไรกันอะแต่เหมือนกับว่า คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นแฟนกันหรือเปล่า เป็นคนรักเป็นคู่รักเคยแบบ อ่ามีปฏิสัมพันธ์อะไรบางอย่างอะ แล้วตอนนี้มันก็ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันไม่ค่อยจะดีด้วย เนี่ย คุณกับเขาตอนนี้มีปัญหาเรื่องคดีความ คนคนนี้อาจจะเป็นแฟนเด็กของคุณหรือเปล่า บุคคลผู้นี้อาจจะเป็นแฟนเด็กของคุณ ตอนนี้เขาป่วยหนักมาก เขาอยากจะให้คุณอะ เหมือนช่วยเหลือเขาทางด้านการเงินอะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ แอบรักคุณข้างเดียวก็ได้นะ บุคคลผู้นี้อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนแอบรักคุณข้างเดียวก็ได้ แต่คุณอะแต่งงานไปแล้ว เหมือนเขาพยายามจะทำให้คุณเดือดร้อนนะ แต่กลายเป็นว่าตัวเขาอะเดือดร้อนซะเอง ไพ่มันขึ้นประมาณว่า เนี่ย คุณน่ะรวย เนี่ย คนคนนี้คิดร้ายคุณนะเนี่ย เป็น คิดไม่ดีอ่ะ เป็นศัตรูอ่ะคุณอ่ะ แปลกนะ เหมือนคนคนนี้ชอบคุณแล้วคุณไม่เล่นด้วยอ่ะ แสดงว่า ในอดีตอ่ะ <coughs> ในอดีต มีผู้ชายอายุน้อยกว่ามาชอบคุณ <coughs> ในอดีตมีผู้ชายอายุน้อยกว่ามาชอบคุณ แต่คุณไม่เล่นด้วย แล้วคนคนนี้ตอนนี้เขาก็มีปัญหาเรื่องคดีความ เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็อาจจะทะเลาะ ตัวคนคนนี้ทะเลาะกับคนในบ้าน เป็น เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นกรรมเก่าที่ เขาทำไว้กับคุณน่ะ ถ้าดูจากไพ่นะ คือคนคนนี้เป็นผู้ชายที่อายุน้อยกว่าคุณ เคยมีปัญหา เคยมีประเด็นกับคุณ แล้วตอนนี้เขากำลังมีปัญหาเรื่องคดีความ มีปัญหาเรื่องเงิน มีปัญหารุมเร้าว่ารอบตัว แล้วเป็นปัญหาหนักด้วย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ